สวัสดีครับพบกับรายการโหนกับสาวกับผมหนุ่มกันภัยเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับปัญหาภัยแล้งเข้าขั้นวิกฤตเลยนะครับ ผมจึงได้เชิญนักวิชาการเกี่ยวกับปัญหาภัยแล้งมาพูดคุยกับทุกท่านครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปพูดคุยกับเขาเลยครับ สวัสดีครับ ท่านดินเปรี้ยวเคียวหญ้า ปัญหาภัยแล้งตอนนี้เราจะแก้ยังไงดีครับท่าน ไม่ยาก บ้านเมืองเรามีภูมิปัญญาแบบนี้มานานมากแล้ว ทุกบ้านมีแมวใช่ไหม เราก็จับแมวขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ชูขึ้น พูดคำว่า put your cat up put your put your cat up put your cat up put your cat up put your ทุยนั่นแค่นั้นเลยนโยบายนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวฝนก็ตก
Put your put your cat
มันก็เหมือนแห่นางแมวแหละล่ะท่าน ไม่ใช่แห่นางแมว put your cat up put your put your cat up put your put your cat up แบบนี้ตกแน่นอนไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวลองดู
Put your cat up, put your put your cat up, put your cat up, put your put your cat up.
นั่นไงเห็นไหมเสียงฟ้าร้องเดี๋ยวฝนมันก็ตก อ้าว แมวไปไหนแล้วอ่ะไป กลับไปเคี้ยวหญ้าเหมือนเดิมนะไอ้คุณดินเปรี้ยวเคี้ยวหญ้าไป ไปไหนก็ไป แมว แมว เหนื่อย เหนื่อยมาก
Wow.